สนับสนุนโดย เบเนฟิต โปรตีนดีๆจากพืช
คิงถือกระทานั่งบัลลังก์คิงถือกระทานั่งบัลลังก์ในตำนานเขาบอกว่าคทาถ้วย เหรียญและดาบนะครับเหรียญบ่งบอกถึงทางการเงินถ้วยบ่งบอกถึงความรัก และดาบหมายถึงอุปสรรคและก็การฝ่าฟันอุปสรรคคทาบ่งบอกถึงความสำเร็จทั้งสามเรื่องก็คือฝ่าฟันอุปสรรคได้มีความสุขด้านความรักนะครับมีความมั่นคงทางการเงินเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์กำลังอยู่ในช่วงที่หนึ่งทางการงานมีความรุ่งเรือง สองปัญหาอุปสรรคต่างๆทางการงานจะคลี่คลายและผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรนอกองค์กรหรือการลงทุนนะครับหรืออาชีพอิสระนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับการเป็นเจ้านายคนและการที่มีเจ้านายมา support เราถือว่าอยู่ในดวงที่โดดเด่นนะครับส่วนในเรื่องของการเงินความสำเร็จมา จากงาน มาจากการลงทุน มาจากอาชีพอิสระที่ทำให้มีความมั่นคงมากขึ้น และ ในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลความสำคัญคือความเข้าใจแปลว่าคุณจะได้ความรักที่เข้าใจและเคมีตรงกันและอุปถัมภ์กันในทางด้านทฤษฎีความคิดและการปฏิบัติครับเขาเรียกว่าหยินกะหยางครับในเรื่องของโชคลาภส่วนใหญ่เป็นคนที่มีโชคลาภต่อเนื่องด้วยคำว่า The Sixth Sense ครับนี่คือสำหรับคนวันศุกร์ครับ